ตราฮาลาลเป็นของคนมุสลิมชาวพุทธต้องระวังมันดูดเลือดเราบังคับให้คนพุทธต้องใช้ เพื่อนผมเป็นนักธุรกิจมันบอกว่ามันถูกบังคับให้ทำไม่ว่าจะผลิตอะไรต้องจ่ายตังค์ เอานักธุรกิจมาเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องเอานักธุรกิจไปสู้
ข่าวด่วนข่าวด่วน อะไรอะไร อะไร
ปลาอะไร
ฮาลาล
เฮ้ย แปลว่าเราใส่ในนี้ได้เลยดิก่อนพิมพ์อะ
ใช่ ใส่แพ็กเกจต่อไปได้เลย ทุกคนได้ฮาลาลแล้ว ได้ฮาลาลแล้ว
ถูกบังคับเนาะบังคับมากๆเลยบังคับจนยิ้มแฉ่งเลย
คลิปนี้บุ๊จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมทวิงเกิลต้องมีฮาลาลและฮาลาลดีกับผู้บริโภคยังไง ไปฟังกันค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของชาวมุสลิมค่ะ หมายความว่าอาหารนั้นรับประทานได้ หรือว่าแปลว่าอนุมัติที่มาจากภาษาอาหรับนั่นเองค่ะ ซึ่งหมายความว่านะคะ พระผู้เป็นเจ้าได้คิดและวิเคราะห์มาแล้วค่ะ ว่าอาหารนั้นสะอาดปลอดภัย ชาวมุสลิมสามารถทานได้ค่ะ เจาะลึกกันที่เนื้อสัตว์ค่ะ สัตว์จะต้องถูกเชือดตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็มีเมตตาด้วยค่ะ สัตว์จะต้องไม่ตายเองนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดโรคได้ค่ะ ไม่ถูกรัดคอ ไม่ตกจากที่สูง หมายความว่าจะต้องไม่มีการทรมานหรือทารุณกรรมขณะเชือดหรือก่อนถูกเชือดด้วยนะคะ มีขั้นตอนการเชือดและอุปกรณ์การเชือดอื่นๆอีกนะคะ ที่แสดงถึงความเมตตาต่อสัตว์ค่ะ และยังแสดงถึงความปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยนะ นอกจากนี้ความสะอาดของสัญลักษณ์ฮาลาลเนี่ยพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะก่อนเข้าโรงงานหรือว่าสถานที่ผลิตทุกครั้งจะต้องล้างด้วยสบู่ดิน หรือสบู่เหลวที่มาจากดินค่ะ นอกจากนี้อุปกรณ์การผลิตและวัตถุดิบในการผลิตจะต้องแยกจากสิ่งที่ไม่มีฮาลาลโดยเด็ดขาด น้ำที่ใช้ล้างวัตถุดิบนะคะ จะต้องเป็นน้ำไหลผ่าน แล้วก็ไม่นำกลับมาใช้ในการผลิตอีกค่ะ พนักงานนะคะ จะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุกรหรือสุนัขในขณะพักผ่อน แล้วก็ต้องไม่มีสัตว์เลี้ยงอื่นๆมาปะปนในสถานที่ผลิตด้วยค่ะ ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะคะ เวลาเห็นสัญลักษณ์ฮาลาลเนี่ยก็ทั้งสะอาดและปลอดภัยแน่นอนค่ะ ในแง่มุมของผู้ผลิตเนี่ยกว่าจะได้มาซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยขั้นตอนเยอะมากๆเลยค่ะ Google จึงให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ฮาลาลแล้วก็พี่ๆน้องๆมุสลิมด้วยนะคะ
นักธุรกิจที่เขาถูกบังคับนี่เขาจะต้องศึกษารู้ลึกขนาดนี้เลยเหรอ รู้ลึกกว่ากูอีก
ข้องใจครับตัวฮาลาลนี่แตกต่างกับธรรมดายังไง
เขาเรียกว่ามาตรฐานฮาลาลเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกพี่น้องมุสลิมสามารถกินได้
อืม
สถานที่ทำ
ทุกอย่างมันต้องควบคุมความสะอาดหมดแล้วก็ต้องโดย คนมุสลิม
อืม
ตั้งแต่เชือด ตั้งแต่ชำแหละตั้งแต่ ที่จัดเก็บ ทุกอย่างมันต้องถูกควบคุมหมด
แต่ว่าอันนี้ขาแกะมา
จนกระบวนการทำ
จากที่
นิวซีแลนด์
คนเชือด
ก็ต้องอยู่ที่นู่น
เป็นแบบว่า
เป็นมุสลิมอยู่ที่นู่น
แต่เขาบินไปตรวจสอบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เฮีย
ก็ต้องมีเอกสารเยอะมากรอมา3 ปีนะ
3 ปี
3 ปี
มัสมั่นขาแกะเฉพาะของเราเพราะว่าวัตถุดิบหลักมันอยู่ที่ต่างประเทศ
อ่า
อืม
มันก็เลยใช้เวลาในเรื่องการส่งเอกสารการตรวจสอบมันเลยนานพริกแกงก็ต้องใช้คนมุสลิมทำจริงแล้วอ่ะ
อยาก คือทั่วไป
เราก็ทำมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีเอกสารรับรองหรือการตรวจสอบที่แน่ชัดจริงๆมันก็คือทุกอย่างเนี่ยเราตั้งใจขอฮาลาลอยู่แล้ว
อ๋อ
อื
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันได้แล้วไง
ก็แสดงว่าไอ้ก่อนหน้านี้กับไอ้กล่องนี้คือไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย
เหมือนกัน รสชาติเหมือนกันรสชาติเดียวกันก็ทำกระบวนการเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนนี้มันได้ฮาลาลก็คือความมั่นใจของพี่น้องมุสลิมกินได้อย่างมั่นใจ
เอาแล้วทำไมหม่อมถึงคิดว่าคนมุสลิมจะมาซื้อขาแกะเราเยอะ
อ้าวศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่คนนับถือมากที่สุดในโลกนะ
อ่า
เพราะตั้งใจว่าจะส่งออกไปขายทั่วโลกแบบกล่องเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าร้านเราได้นะได้เฉพาะแบบกล่อง
มี
นักธุรกิจที่เขาถูกบังคับเขาคิดการไกลขนาดแบบว่าจะส่งออกไปทั่วโลกอย่างนี้เลยเหรอ ก็อย่างที่ทุกคนได้ดูไปนะครับผมนะตาฮาลาลเนี่ยมันไม่ได้ตาปิงหรือว่ามันไม่ได้มีการบังคับอะไรเลยดูจากรอยยิ้มของนักธุรกิจก็คงจะรู้นะครับผมว่าไม่ได้ถูกบังคับอะไรเลยแม้แต่น้อยและอีกหนึ่งความจริงก็คือไอ้ตาฮาลาลเนี่ยไม่ว่ามันจะมีหรือว่าไม่มีราคาสินค้ามันก็ไม่ได้ถูกลงหรือว่าแพงขึ้นเลย แล้วโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเอาตาฮาลาลออกไปจากสินค้าคุณบิวเนี่ยคุณบิวคิดว่าสินค้าของคุณบิวจะคงอยู่ในราคาเท่าเดิมหรือว่าราคาจะถูกลงครับ
ก็อย่างที่บิวแจ้งไปอะค่ะบิวมองว่าตราสัญลักษณ์ในเรื่องความสะอาดปลอดภัยของผู้บริโภคแต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเอาตราสัญลักษณ์ไหนออกอะราคาก็จะไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
และอีกหนึ่งความจริงก็คือทำไมจะต้องจ่ายค่าตาฮาลาลปกติแล้วอ่ะตารับรองทุกชนิดอ่ะมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะ การรับรองนี่ก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะทุกขั้นตอนตราสัญลักษณ์แต่ละอย่างมันจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการหมดค่ะ
ก็อย่างที่ได้รับฟังไปแหละครับผมและถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถาม เอ้าแต่ก่อนไม่เห็นมีตาฮาลาลยังกินได้เลยตาฮาลาลเนี่ยมันมีมาไม่กี่สิบปีนี่หรอก แต่ก่อนที่มันจะมีตาฮาลาลน่ะมุสลิมกินที่ไหนก็กินเฉพาะของที่มุสลิมทำกันเอง ดังนั้นเนี่ยการที่มีตาฮาลาลเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกอย่างไม่มีใจเป็นอคตินะตาฮาลาลมันก็เปรียบเสมือนกาวที่เอาไว้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริโภคที่เป็นมุสลิมกับผู้ขายที่ไม่ใช่มุสลิม ปกติแล้วผู้ขายที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาจะไม่สามารถขายของให้ชาวมุสลิมทานได้เลย เพราะว่ามุสลิมเขาจะไม่ทานเขาจะทานแต่เฉพาะของที่มุสลิมด้วยกันทำแต่พอมีตาฮาลาลเนี่ยคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาก็สามารถขายของให้กับคนที่เป็นมุสลิมทานได้ และมุสลิมเนี่ยเขาก็เลือกทานอย่างไม่มีข้อสงสัย โดยใช้ตาฮาลาลเนี่ยแหละมาเป็นแบ็คคอยรับบาปให้ถ้าเกิดว่าของสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่สามารถกินขึ้นมาได้จริง ๆ และเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับผมสินค้าที่มีตาฮาลาลเนี่ยแต่ละปีเนี่ยสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติเนี่ยนับแสนล้านบาทกันเลย และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าตาฮาลาลมันเป็นตาเถื่อนมันมีการตุกติกนั่นนี่นู่นตาฮาลาลเนี่ยเป็นสมาคมที่ใหญ่มากแล้วเป็นต่างศาสนาด้วย ถ้าหากว่ามีอะไรตุกติกรัฐบาลไม่ปล่อยไว้หรอก ฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวคิดที่จะต่อต้านตาฮาลาลเนี่ยมันคือความเถื่อนในความคิดของคุณเองสาเหตุในการต่อต้านก็ไม่ใช่อะไรเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ของศาสนากูใช่ไหมครับ ลองตาฮาลาลเนี่ยเป็นของศาสนาคุณสิที่ค้านเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหจะเสริญเสริญแล้วก็เยินยอกันเลยทีเดียว